ตอนนี้เรามาถึงที่จุดแวะพักที่กมสิบห้านะคะ ซึ่งเป็นจุดแวะพักระหว่างทางที่จะขึ้นไปที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ แล้วก็ ไปถึงหมู่บ้านอีต่องปิล็อกอะค่ะ
ตรงนี้คือจุดชมวิวระหว่างทางที่ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ มันจะมี จุดชมวิวให้แวะชมกันนะคะนี่เลยค่ะ ด้านหลังเราก็จะเป็นเขื่อน นี่คือสะพานเหมืองแร่นะคะ ที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกอะค่ะที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งจะสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ คนที่มาท่องเที่ยวอะค่ะเขาก็จะเนี่ยค่ะ สลักชื่อกันไว้ เขาก็จะมีสลักให้สลักผัก นี่เลยคนก็มาสลักกันเต็มเลยค่ะ นี่คือป้ายที่คนมาเยี่ยมเยียนที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ ก็จะมีเนี่ยทำป้ายเขียนชื่อไว้ว่าตัวเองได้มาแล้วนะ ทำสัญลักษณ์ไว้อะค่ะ มีกันเยอะเลยค่ะ นี่เลย
Boy, he picked it up and put it in his pocket.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I
ตลาดอี ต่องนะคะ ตรงอยู่ที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกอะค่ะ ซึ่งเขาจะ
I dropped
ทำป้ายตรงเนี้ยเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และด้านหลังนี้เราคือตลาดอีต่องค่ะ
Pocket.
และนี่คือบ้านอีต่องนะคะ ซึ่งด้านในนี้ก็จะมีร้านขายของนะคะ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์ให้พัก จะอยู่ในซอยนี้อะค่ะ เดี๋ยวเดินเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ
A tisket, a
และนี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านอีต่องนะคะ ก็จะมีโปสเตอร์
green and yellow basket. I
มาขายเป็นที่ระลึก
to my
นะคะ แล้วก็ภายในตลาดก็จะมีขายของอะค่ะ แล้ว
I dropped it,
ก็บรรยากาศรีสอร์ทโฮมสเตย์บรรยากาศริมแม่น้ำอะค่ะ
Up and put it in his pocket.
แล้วก็จะมีร้านขายกาแฟให้นั่งชิลๆอะค่ะ ถนนคนเดินก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ที่พักโฮมสเตย์ต่างๆ ภายในตลาดที่หมู่บ้านอีต่องนะคะ ก็จะมีของกิน แล้วก็มีของที่ระลึกไว้ให้จับจ่ายใช้สอยกันเยอะเลยอะค่ะ
ข้างบนนั้นคือเนินช้างศึกนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้คือสะพานที่เขาจะมาป้ายที่ระลึกกันนะคะ นี่เลยค่ะ
หมู่บ้านอีต่องเนี้ยเขาจะจำหน่าย ป้ายละ ยี่สิบ บาทอะค่ะ ก็มาสลักไว้กันเพื่อเป็นที่ระลึกอะค่ะ ว่าเราได้มาที่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นภาพแห่งความทรงจำค่ะ เผื่อวันหลังมาก็จะมาดูว่าป้ายเราก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่าอะค่ะ
ติดป้ายชื่อนะคะ ที่วัยรุ่นเขาชอบมาติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ที่อีต่องปิล็อกค่ะ นี่เลย ห้อยไว้ วันหลังมาต้องมารื้อดูว่า ป้ายตัวเองอยู่ยังอยู่หรือเปล่า และนี่คือบรรยากาศตอนประมาณสักหกโมงเย็นที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้อะค่ะ นี่เลย บรรยากาศตอนประมาณสักหกโมงกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วข้างบนนู่น เนินช้างศึกค่ะ หมอกมาเต็มเลยค่ะ ท่ามกลางละอองฝนค่ะ
เมื่อพระอาทิตย์เริ่มใกล้ตกนะคะ ก็บรรยากาศ ริมป่าโฮมสเตย์ริมน้ำอะค่ะ ก็เปิดไฟก็ทำให้สวยไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
และนี่คือทางเดินริมริมน้ำนะคะ
ว่าง
ที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกค่ะ บ้านพัก บ้านพัก แนะนำ อาโฮมสเตย์ค่ะ วิวละ
ๆเดินมา
นี่
เดี๋ยวก่อนฟังที่ไม่ได้ถ่ายเร็ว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 
กดแล้ว
เออเออพูดนะ
ค่ะ เนี่ยคือตะเกียงที่ มีขายที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ตะเกียงของพม่าค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณระวังฝนตกคลอง บรรยากาศริมคลองนี้จะ
อืมอืมทำทำ
บรรยากาศริมคลอง ริมแม่น้ำ บ้านพักริมน้ำ บรรยากาศเนี่ยค่ะสวย สวยเลย
นี่พร้อมกับเดินกินขนมปังชิว
กินขนมปัง เมื่อกี้ก็กินโรตีแล้วนะ มาทริปนี้นี่แบบอ้วนน้ำหนักขึ้นอีกเท่าไหร่
ๆอืม
ห้องพักริมน้ำค่ะ อ่า โฮมสเตย์ด้วยนะคะ โฮมสเตย์สนใจ พักได้นะคะ ที่อินโดนีเซีย อาร์มโฮมสเตย์ อาร์มโฮมสเตย์ที่วันนี้เจ้าของเขา ที่เจ้าของเขาพาเรา ไปเที่ยว บริการสุดยอดเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้ย
บรรยากาศริมน้ำ ที่หมู่บ้านอีต่องนะคะ อ่า ที่ตามรีสอร์ทอะค่ะ ยามค่ำคืนก็จะเงียบสงบอะค่ะ ได้นั่ง สัมผัสบรรยากาศ เย็นๆ ชิลๆ ธรรมชาติอะค่ะ หาไม่ได้อะค่ะ จาก ในเมืองกรุง เช้าวันใหม่เราก็เตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตก จ๊อกกระดิ่นนะคะ ซึ่ง น้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนี้ยจะอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอะค่ะ ซึ่งเป็นทางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทาง อ่า ไปที่ หมู่บ้านอีต่องไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอะค่ะ ซึ่งน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนี้ย เขาจะเป็นน้ำตกที่ตกลงมาระหว่างช่องหินนะคะ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูกันเลยอะค่ะ
นี่ค่ะน้ำตกจ๊อกกระดิ่งค่ะ ด้านหลังเราค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่บริเวณน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะคะ ซึ่งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งจ๊อกกระดิ่งเนี่ยน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนี้จะเป็นน้ำตกที่เนี่ยค่ะไหลจากตรงช่องเขาอะค่ะ นี่เลยค่ะ เราไปดูด้านใกล้ๆกันค่ะ ด้านหลังเราคือน้ำตกจ๊อกกระดิ่งค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิที่กาญจนบุรีค่ะ นี่ค่ะ น้ำตกนี้จะเป็น ไหลลงมาตามช่องเขานะคะ ช่องโขดหินเนี่ยค่ะ
สีสันของน้ำตกเนี่ยที่ตกลงมาตรงระหว่างตรงข้างล่างเนี่ยค่ะจะสีสันเขียวมรกตสวยงามมากเลยอะค่ะ และนี่คือน้ำตก จ๊อกกระดิ่นนะคะ จะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ตกลงมา ทางร่องหินนะคะ ก็จะสวยงามอย่างนี้เลยอะค่ะ บริเวณลานหินภายในน้ำตกนะคะ ก็จะมีลานหินให้เรานั่งชมวิวน้ำตกค่ะ ชิลๆอะค่ะ ได้อย่างใกล้ชิดเลยอะค่ะ
และนี่คือบริเวณตลาดสดนะคะ ภายในหมู่บ้านอีต่องปิล็อกค่ะ เอาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตะเกียงสัญลักษณ์ของที่นี่เลยค่ะ ตะเกียงพม่า
ก่อนเราจะเดินทางกลับบ้านนะคะ เราก็แวะหาซื้อของที่ระลึกอะค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ของที่ระลึกเขาก็มีเยอะเลยอะค่ะ มีของให้เลือกหลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแฮนด์เมดอะค่ะ แล้วก็จะเป็นงานไม้ ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยอะค่ะ
และนี่คือชุด ตาย เกต
บรรยากาศภายในหมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ เราก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะคะ โปรดติดตามคลิปใหม่ๆที่ Drive a life by P K ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ